เอาแบบไม่เบรกเลยนะ ยูฮู ไอ้โทนี่
บ้านหลังตี้หนึ่งวะ
ได้ครับสามสิบยูซี
เอ้าคอนไม่มีคนเลย
A few moments later.
พี่โจ้เลยบอกว่าเอาเลยน้องเอาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็ จากนี้เวลาเจอ
หมด
เสียงยูซี่ไอ้ตึกเนี่ย
เออ
Enemies ahead!
โอ้โหพี่กลางดง
โอ้โหพี่ตายไหม
บ้าน
Enemies ahead!
ไม่ตายไม่ตาย มีตัวใกล้นะ
ในบ้านมีตัวหนึ่ง
มีตัวใกล้นะ ฝั่งนี้
อัน
ขอปืนหน่อย
บนตึกตัวหนึ่ง
เฮ้ยขวาตัวนี้
ขวาจิบหายแล้ว
ไหน
ขอปั๊มเลือดแป๊บนึงนะเจ็บว่ะ
ดึงพี่โก้น่ะผมปาเนตก่อนผมเจอคนสุดท้ายแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวสโมกให้
อ้าวกูโดนลัด
น็อกน็อกน็อกบนตึก
มีคนลัดตบผมไปวะแปลว่ามีตี้อื่นอีก
ปั๊มเลือดแป๊บ
ตรงไหนเนาะกันเท่านี้
เลือดอยู่เลย
บนตึกซ้ำซ้ำเอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
สวย
เอ้า
มิกตี้หนึ่งอ่ะเห็น
อืมมาลา
อยู่ตรงไหนอะ
มีเสียงเดินอยู่ข้างหลัง
พี่อยู่ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ตึกตึกตึกขวาตึกขวา
ตรงไหน
พี่โจ
บ้าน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 
โดนพี่โจอ่ะ
ตึกหน้าผมเลย
ตรงนี้มักมักมักมาฟ้าตัวหนึ่ง
โดนพี่โจอ่ะ
ปักตัวให้
ดาดฟ้าเลย
โจมา
เอาเรื่องนึงมิเนตมิเนตรอรอ
น้องน้องน้อง ตัวหลังคา
หมดตึกยัง โอเค
ยังยังยังตึกพี่ยัง
มีมี
ผมกดได้เลย
ตัวเลือดพี่ไม่เต็มพี่แทงให้พี่แทงให้ เอ้าคนนี่หว่า ยืนทำอะไรวะ
บ้านบ้านยังอยู่นะบ้านยังอยู่สองตัวน็อกไปหนึ่ง
มาไหนครับ
บ้านนี้บ้านบนหลังคาบน
บ้านนี้บ้านนี้
หลังคามีสองตัว
Enemies ahead!
น้องหลังคา
หลังคาละตัว
ออกขวาได้นะ
โจมาออกขวาพี่มา เซสโมกก่อนน้ำหนึ่ง
พี่เดินไปก่อนผมล็อกให้พี่เดินไปก่อน
พี่เซสโมกก่อนน้ำหนึ่ง
ยกมันเสร็จแล้วนะ
เอาสโมกแตกก่อนน้ำหนึ่ง
อยู่หลังคาซ้ายสองตัวละ
โจคำนะพี่เดิน
เออ
เพื่อนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
พี่โก้มีสโมกอะปลายผมเลย
ไม่ไม่มีไม่มี มีแต่เน็ตเออ
แต่ถ้าผมเดินพี่คิดว่าพี่ยิงน็อกได้ไหม
ไว้บนเขาก็มี แป๊บนึง
เดี๋ยวเห็นแล้วบนเขาอ่ะ
บนเขาบอด พี่โก้ผมจะ
เขา
จะรีเฟก
นี่มึงเดินแล้วเหรอ
คิดบ้านละ
รออีกได้ รอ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 
คิดบ้านเราคิดบ้านแล้วเหรอ มันอยู่หลังคาจริงป่ะพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อยู่อยู่จริงอยู่จริงอยู่จริง
ล่าสุดอะอยู่หลังคา
แป๊บนึงโทนี่รอไว้รอไว้ยิงฟรียิงฟรีขึ้นบ้านยิง
ปล่อยแล้วมั้ง
เออรออยู่
ฟรี
ทำเสียงรออยู่
ถอยแล้วเปล่า
หลังคาผมเลยหลังคาถัดไป
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
หลังคาเองอะ น่าจะถอยแล้วอะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยเสียงบ้านกลาง
บ้านผมบ้านผม
Enemies ahead!
บ้านนั้นเหรอ
ฝั่งขวาหรือซ้ายฝั่งขวาหรือซ้าย
ไม่ไม่ชัวร์ว่ะ
โอ้
เอ็ดชั้นสอง
ได้ยินเสียงหลุดอะ
โอ้ย
งั้นแสดงว่า บ้านเนี้ย
Enemies ahead!
ในห้องน้ำในห้องน้ำให้รอรอ
หรือกูหลอนวะ มันไม่ขยับเลยอะ บ้านโก้บอท
บอดบอดบอด
มา
ขึ้นขึ้น
หมดวะ ไปไหนวะ
เอ้าหายไปไหนวะ
วัด
มันถอยเหรอ
ดูบ้านนี้
Enemies ahead!
เฮ้ยมันเห็นบ้านนี้เลย
Watch out!
มันมันน่าจะดันไปอยู่
ห้องน้ำ
มาดิมา
หลังๆอ่ะ
อ่ะห้องน้ำข้างบนอ่ะ มาดิ
วิ่งไป
เหลือซ้ายเรา
หมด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 
อย่างชอบบ้านนี้จริงด้วยเก็บโอ้โหพี่ก็ชูผมก่อนได้ไหม
เอาน็อกโอ้โทษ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 
อ่ะนี่น็อกเหรอโอ้
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็ไม่บอกไม่สื่อสารอะไรเลยพี่ผมน็อกนะอะไรประมาณนี้
โยเมด
เฮ้ย
อันแน่ อันแน่
ใครอ่ะ
คนหรือคนหรือบอท
สองทีนะเมื่อกี้
บอทบอทบอท โดนไปนัดหนึ่ง
สะบัด
เราค่อยวาร์ป
ไหมอ่ะ
เฮ้ยเสียงรถมา
อ้าวเรียบร้อย
เอา
ใช่ปะ
เรียบร้อยไม่ใช่โทนี่อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่
เสียงรถปะวะ
โอ้น็อกพี่
เอ้ย
เนาะ
พี่กลับไปชุบโทนี่ก่อน
คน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 กลับไปชนก่อน
เอา
โทนี่เป็นไรอะ
มันมันหิวมันหิว
หิวของไง มึงดูมารีเยอะไปปะเนี่ยหิวของเนี่ย
<laughs> เอายามันหน่อยผมไม่มียา
มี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 
เอายาไป
ของคือไม่มีอะไรเลยหิวจัดไหมอะ
แบ่งให้สอง
รีบโดดเลย มีอะไรให้รู้นะพี่อุ้ยดีพี่
ก็พูดดิก็พูดดิสื่อสารดิ
นอกจากเงินมีก็ชอบไหมนะ
ครั้งนี้โดนแกล้งตลอดว่าไงครับ
ข้าว
ขวามีคนวิ่งคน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 
เหลืองซาก
มีตัวเดียวปะ
มันใหญ่ตัวเดียว
เดินเดิน แต่ในบ้านตัวหนึ่งซ้ายตัว
ทำไมเขาวาบอ่ะ เฮ้ยเอ้า
เอ้า
หมดหมดหมด
อยู่ไหนอะ
โจ้ผมไหมพี่โจ้
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
What
นับผม
ไปรถมา
เฮ้ยมีรถมา
ไปด้วยได้
เดินมา ขอแตกขอแตก
ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า เอา
หมด
เอาหมดเลย
หมดหมดหมด โอ้แล้วก็โชคดียิงยิงคนขับรถล่วง
หมดแล้วหมดแล้ว
ปลาสโมคให้ละ
อย่างเยอะ อันแน่สโมกมี
แน่ตะโม
ตูมตามด้วย
แค้นอะไรปะเนี่ยน้อง
ปลาสโมคให้ละ รถมาข้างหลัง
เฮ้ยรถมา
อะไรวะ
ระเบิดระเบิดระเบิดหมด
เข้าหัวเข้าหัว เหลือคนเดียวป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายอยู่
ผมอยู่หลังรถ หมดละ
เอ้า อะไรวะไม่ไปดึงก่อนวะ โอ้
มา
แล้วอะไรเขามาไม่พักเลย โอ้ย
หมดยิงกันไม่พักเลย อุ้ยพี่นัทอยู่ไกลกับผมไว้ผมยิงตัวอยู่
บทคือบทจะมาก็มากันไม่พักเลย
อุ้ยเย็ดเป็ดกูอย่างชอบพี่นัทเลยกูไม่ไหวแล้ว
เลโซเลโซเอนโทนี่เมื่อกี้
อ่าเรียบร้อย
อุ้ย
ได้
เลโตนซ้ำไปเลโตนซ้ำไปเลโตน
ได้เล่นได้เล่น
<laughs> บ้านนี้มีคนนะ
เอาถามจริง
อาชิบหายจริงเหรอ
จริงมีรถอยู่หลังบ้านแต่ไม่รู้ว่ามีคนเปล่า
เฮ้ยไอโทนี่มาซ้ำกู
แฟลตเล่นกี่นิ้วเล่นสามนิ้วครับ
เป็นไงบอกแล้วว่า
ผมยิงเข้าหัวโดนไป
ฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกคน
ผมสโมให้ผมสโมให้
หน้าเราหน้าเรา
โอ้เกือบวิกฤตแล้วดีนะผมยิงเข้าหัวไปเม็ด
เกือบไปแล้วไอโทนี่
ซากซากซากรถไป
ไม่มึงจะสมองก็ดิ
น็อกน็อก
โอจีนายลาด้านน่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เข้าหัวบอกลาน
เข้าหัวแปลว่าร้านนี่
เดี๋ยวรีเฟกเลยเดี๋ยวรีเฟก
อาจจะมีตัวหนึ่งหรือสองตัวแค่นั้น
ผมคิดว่าน่าจะสอง
โอ้ชัดเจนเลย
เจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บแล้วเข้าหัวเข้าหัว
ไม่เจอว่ะออกซ้ายให้มัน
อยู่ห้องใหญ่
เงียบแล้ว
เน็ตเข้าไปเลยโก้
หมด
หมดหมดหมด
ทุบลุงที แต่มันดาว
เอ้า ดาวอยู่ดาวอยู่
อืม
มันดาวอยู่มันดาวอยู่ดาวอยู่ เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
โอ้โหโทนี่
แต่ไม่ใช่ผมผมอยู่โคตรไกลพี่
โอ้ยเองอะใกล้พี่อยู่นะ
พี่โจ้อะปาระเบิดเคไมระเบิดอะไรเงี้ย
เคมาเลยเพื่อน
น้องจะ
โหแล้วคนรถโคตรไวอ่ะ
จะมานะ
เพลงอะไรของเองวะโทนี่เอา
เฮ้ยน้อง กูก็ล้มฟรีไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ชอบไปโทนี่โท
พี่โก้อย่าเพิ่งชุบพี่โก้อย่าเพิ่งชุบ
ทำไมอะ
เยอะเขาทำผมมาเยอะสองคนเนี้ยเขาทำผมมาเยอะตอนตอน
กูทำอะไรมึงกูไปเคยปาระเบิดใส่มึงเหรอ
บ้านหลังครับบ้านหลังบ้านหลังครับ
บ้านหลังผมก็ไม่ได้ปาครับผมเป็นคนชุบเธอเดี๋ยวเออ
ผมครับบ้านหลัง จุ๊บเลยจุ๊บเลย
เฮ้ย
จุ๊บเลย
จุ๊บเธอก็มา
ไม่ได้ละ
เออนี่
ไม่ได้แล้วก็จุ๊บ
เฮ้ยน้ำมันหมดเหรอ โอ้เรียบร้อย
โอ้โห กูว่ากูไม่ได้ขยับ
ตำแม่ง
ตายแล้ว
ขยับ
ตามแม่งดิโจตามมัน
มาบักกี้ผมละล้อเดียว
ไปเลยจ้า
เฮ้ยมีคนมีคน
น้องหนึ่ง
มันออกมายิงผมหมดเลย
เปลี่ยนเท้าเปลี่ยนเท้า
มี
ไอ้โทนี่แล้วมันวิ่งออกมาชนเราทำไมวะ
มาดิมาดิมาดิ หมดย่างหมดย่างหมดย่างมาดิมาดิ อ้าว
หมดหมดหมด
อะไรของเขาวะ แล้วมันยืนให้ยิงทำไมวะโจ
มันช็อกอยู่มั้งพี่
รู้เหมือนกัน
อะไรไปเกิดขึ้นไวมาก แล้วมันวิ่งออกมา
พวกออกจากปาก
จะมาปาดปาดปาดใครไม่รู้แล้วมันก็อีกตัวสองมาปาดผม
ตายเลย
มาหวานโอ้ยเชี่ยเต็มเลยพี่
ใช่ใช่ ที่ฝรั่งมาส่งอ่ะ ฮะแป๊บนึงขึ้นรถขึ้นรถไปรุ่น
โอ้โหใครยิงรถผมเนี่ย
พี่โทนี่
โจ
โอ้โห
โจ
ไม่ไปแล้วพี่นัทซากซาก
โอ้ร้องตาม
โอ้โหใครเนต
ไม่
อะไรเนี่ย
มาวะเนี่ย
ชัวร์เลยบ้านล่าง
นี่เจอแล้วเจอแล้วบ้านนี้บ้านนี้
ได้ เอาแบบไม่เบรกเลยนะ ยูฮู ไอ้โจนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเน็ตใคร
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เชี่ยมันทำรถแล้วตัวเองระเบิดไว้ปะ
ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้วะพี่
ต่อต่อได้ปะ
ได้ได้
ผมขึ้นมาได้ไงวะ
อ้าว
เอ้า
มันเล่นขึ้นไปได้ไงวะโทนี่
เอ้า
เอ้าผมขึ้นไปได้ไงวะโทนี่
ผมลอยอ่ะตอนนี้พี่ปาครับผมนะ
เอาเหรอ
<laughs>
เอาบัสเฮ้ยช่วยด้วยบัสบัส
อะไรวะ
บัส
มันน็อกมันน็อกไอ้ตัวนี้มันน็อกเฮ้ยข้างหลังยิงข้างหลังยิง ข้างล่าง
ข้างหลังไหนอ่ะ
น็อก
ช่วยด้วยบัสบัส
ต้นไม้เหรอเอาเรียบร้อย
บ้านหน้าบ้าน
เอาหมดหน
ร้อย
ช่วยด้วยบักบัก
อะไรวะเนี่ยโคตรโนเนียโซเซีย
ตัวนี้ปาระเบิดให้พี่หน่อยดิ
หรือพี่อยากตาย
มันล้นระเบิดไปแล้วตัวนี้
เออมันระเบิดไปแล้วรถมันระเบิดไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยหายละ
เอาหลุดแล้ว
<laughs> เหมือนระเบิดเด้งกระโดดแล้วหาย อ้าวเหรอ
เฮ้ย
Enemies ahead!
คานเล่นกันเต็มเลย
นี่ครับเหินนี่ครับ เฮ้ยเหลือ
โอเคโอเค
จะน็อกจะน็อกตัวนึงตัวนี้
โอ้แม่นแม่นดิสองคนอ่ะแม่นแม่นดิ ไม่ต้องแล้ว ไม่ได้ตัวนึง
เก็บอีกตัวนึง
อ้าวโจโดดแล้ว
ไปขามาขามาขามา ลองลองลอง
น็อกเหลือเนิร์ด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 
เนินเจ็บเนินเจ็บเนินเจ็บ
ตายตายตายแล้ว ตัวนี้ไว้ก่อน
พี่โก้น็อกเยอะพี่โก้พี่โก้จะตาย
อุ้ยโดนนี่ต่อ โดนนี่น็อกอีกรอบอ่ะ
พี่โก้
<laughs> นกเยอะจังวะเท่านี้
มันน็อกไปกี่รอบอ่ะ เหลือคนเดียวแล้วนี่
หมดมันหมดแล้วหมดแล้วอ๋อ เฮ้ยทำไม
คนเดียวทั้งแมป
ไวจังวะโทนี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันน็อกไปสี่ห้ารอบแล้วมั้งไอ้โทนี่อ่ะ
โดนทางระเบิดใครบ้างก็ไม่รู้ผมอะ
เปิดใครมึงโดนระเบิดแค่ครั้งเดียวไว้เหรอ
สุนเหลือครับสุนเหลือ โอ้โห
โอ้โห
กูแย่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยน็อกอยู่นะ
ไอ้โจ้น็อกไปกี่รอบแล้ว
น็อกระเบิดไอ้ตัวนี้สองรอบไอ้ชิบหาย
ทำไมโทนี่เองทำอย่างนี้วะ
ปาใส่มันอีกรอบหนึ่งครับแต่ไม่ทันแล้วไอ้โทนี่
กูไม่เคยปาระเบิดจริงนะ อัปเดตตั้งค่ายังพิชายังเลยครับ
ไปดูที่สูงให้ เฮ้ย อ้าว เออ บอกเลย
สุด
มึงนี่มันมึน
จริง
สุดจริง
เอาหมดอะตอนเนี้ยไม่รู้จะไปหาใครจากไหนแล้ว
ไม่น่าชุบเลยคนแบบนี้ ชุบขึ้นมา
เขาเรียกว่าคนแบบพี่ดี้
ชุบขึ้นมาแล้วทำตัวแบบนี้
ผมเหมือนพี่ดี้ปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนั้นมันเกรียนดีกว่า <laughs> ยังเกรียนแบบยังบริสุทธิ์อยู่ทำส่งแจ้ง
ตัวสุดท้ายผมขอผมจะได้ครบสิบคิว ไปหน้าผมมาดิ
ไม่คนหายไปหมดเลย
อุ้ย
ไปมิราม่ามั่งเถอะ
อุ้ยพี่โก้
จากช่องจีนายบูชาครับผมครับยินดีต้อนรับครับผม
ดูไว้น้อง
โอ้ยิงโคตรเยอะ
ๆโอ้โหไอ้โทดี้ชุบเพื่อนอย่างชุบเพื่อนไอ้ยไม่ใช่ระเบิดใส่เพื่อนเกือบได้ เอ็ม วี พี